สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพชรจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับไม้ติ้วนะครับซื้อมาจาก Shopee นะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อของ Eagle นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งได้มาเมื่อกี้สดๆร้อนๆนะครับก็ช่วงนี้สถานการณ์นะครับในบ้านเมืองเรานะครับรวมถึง สังคมเรานะครับมันมีภัยเยอะนะครับก็เลยซื้อไว้มาป้องกันตัวนะครับโอเคครับนี่ก็มีนะครับเป็นของตา Eagle นะจ๊ะ นี่ครับปึ๊บปึ๊บเพียงซื้อมาแบบยี่สิบหกนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่ะของที่แถมก็เป็นซองผ้าอย่างนี้นะครับ ก็ปึ๊บน่ะตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับปึ๊บแกะออกมาจ้าเป็นอย่างนี้ นะครับ อ่าปึ๊บ อ่ะคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองกันเลยนะครับว่าปึ๊บ นะ โอเคครับก็สีถือว่าสวยนะ โอเคครับนี่ตรงนี้ต้องระวังนะครับเพราะหลายคนบอกว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยมันตรงนี้จะหมุดได้นะครับมันก็ต้องดูตรงนี้ครับโอเคถือว่าสีสันสวยใช้ได้นะ พอดีมันมีให้เลือกสีด้วยนะครับพี่ก็เลือกมาอย่างเงี้ย เพราะว่ามันดูแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นสายรุ้งดีอ่ะชอบชอบคราวนี้มาวัดนะครับว่าความยาวมันจะยี่สิบหกหรือเปล่านะจ๊ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับวัดจากตรงนี้ตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนปึ๊บนะครับ ยี่สิบห้า โอเคครับเดี๋ยวพี่ก็ต้องไปด่า Shopee นะครับด่าเจ้าของนะครับไปรีวิวนะครับว่าแย่มากนะครับคืออยากได้ยี่สิบหกนะครับซื้อยี่สิบห้านะเอามายี่สิบห้าไหมพี่อันนะครับก็เดี๋ยวก็ต้องไปตำหนิเขาก่อนนะครับคือนี่คือข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับกับการซื้อของ Shopee เนี่ยถ้าเกิดเขาส่งของพลาดมาเนี่ยเราก็แบบนะครับลำบากนะครับถ้าเกิดใครซื้อเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยก็เขาเรียกอะไรครับ ต้องไปลองอ่ะต้องไปลอง ไอเนี่ยก็แบบเสียพูดตรงนะเสียความรู้สึกมากนะครับกับร้านเนี้ยเพราะสั่งยี่สิบหกเราได้ยี่สิบห้ามา แต่ว่าโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าได้ยี่สิบหกมันจะดีกว่ากับอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เพื่อนซื้อมาแบบร้อยกว่าบาทอ่ะก็คือแบบเป็นไม้แบบเกรด เหล็กเนี่ยค่อนข้างเกรดธรรมดาเนี่ยครับเนี่ยอันนี้จะมีงอนิดนึงด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ดีอ่ะซื้อแบบห้าร้อยหรือพันหนึ่งไปเลยนะครับมันจะดีมากด้วยของต่างประเทศของ ยู เอส เอ เนี่ยจะพันหนึ่ง คือจะตีแล้วแบบเขาเรียกว่าเป็นของที่ตำรวจใช้จริงๆอ่ะแล้วเมื่อเขาตีไปนะครับมันไม่พังแต่เนี้ยพี่บอกเลยนะว่าถ้าพี่ ฟาดหัวคนแรงๆครับสามสี่ทีเนี่ยมันก็แบบน่าน่าจะพังแล้วแหละไม่ใช่เหล็กแบบทนอะไรมากนะเพราะนี่ของราคา budget ร้อยกว่าบาทแต่ซื้อไว้ป้องกันตัวนะครับก็คิดว่าคงไม่จำเป็นก็คงจะไม่ใช้อ่ะพูดตรงนะก็ ก็ฟาดได้อ่ะก็ฟาดเต็มแรงนะแต่ว่ามันก็แบบใช้ครั้งเดียวแล้วพังอ่ะพูดตรงเลยของร้อยกว่าบาทนะดังนั้นเนี่ยพูดตรงเลยว่าถ้าเกิด ใครเห็นนะครับแบบ ต้องซื้อของห้าร้อยอ่ะหรือพันหนึ่งเพราะพี่ก็เห็นในรีวิวอยู่นะครับแต่ว่า เราใช้เป็นครั้งคราวคือเอาเนี้ยคือเอามาป้องกันตัวล้วนๆนะครับว่าถ้าเกิดใครถือมีดเข้ามาใช่ไหมส่วนมากเนี่ยมีดที่ก่อการเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ มันจะสั้นใช่ไหมครับแต่ของเราจะยาวกว่านะครับถ้าเกิดเหตุขึ้นมาจริงๆอ่ะเห็นไหมครับด้วยความที่ยาวกว่าเราได้เดี๋ยวตีพัวพัวพัวแล้วเพื่อนก็วิ่งหนีแหละเพราะเราไม่ได้ซื้อซื้อมาทำร้ายใครนะครับขอบอกเลยนะครับว่าเนี่ยไม่ได้ซื้อมาทำร้ายใครนะครับ เนี่ยครับเราจะได้เปรียบเขาจะนี่เห็นไหมครับเราแยกขนาดนี้เอาซี่เอาซี่เข้ามานะครับมันก็ฟาดพัวพัวพัวนะครับแล้วก็แล้วก็วิ่งหนีนะครับอันนี้เอาไว้ใช้ในการป้องกันตัวนะครับห้ามเอาไปใช้ในการก่อการทะเลาะวิวาทนะครับเพราะนี้ถือว่าเป็นของป้องกันตัวอย่างหนึ่งครับที่ดีมากก็โอเคนะครับระยะขนาดนี้ก็ได้อยู่แต่ความจริงอะอยากได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกก็คือมันจะยาวกว่านี้นิ้วหนึ่งนะครับซึ่งมันทำเพิ่มเพิ่มระยะการตีของเราได้อะแล้วมันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยนะครับเพราะว่าเมื่อระยะมากขึ้นนะครับเราก็เราก็จะได้เปรียบครับพวกพวก ก็โอเคนะครับแต่ว่าพุ่งตรงเลยของร้อยกว่าบาทเนี่ยอย่างเพี่ก็เห็นมีคนรีวิวอะใช้ได้ครั้งเดียวจริงพุ่งตรงเลยว่าถ้าเกิดคุณซื้อของต่ำกว่าห้าร้อยเนี่ย พุ่งตรงเลย สัมผัสเนี่ย รู้เลยว่าถ้าฟาดกันจริงๆเนี่ยใช้งานจริงได้ครั้งเดียวแล้วก็แบบซื้อใหม่นะครับแต่เราซื้อให้ป้องกันตัวนะครับเฉยๆนะครับไม่อยากให้เกิดเหตุนะแต่ว่า คิดว่าโอกาสใช้จะน้อยอ่ะแต่ก็ใช้แล้วทิ้งก็ไม่เป็นไรนะเพราะเราไม่ได้แบบใช้แบบเป็นอาชีพขนาดนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้หรูๆดีๆอ่ะแบบใช้สิบครั้งอ่ะไม่ไม่เสียนะครับก็ไปซื้อของพันบาทของ ยู เอส เอ นะเปี้ยนเห็นอยู่มันเหล็กแบบโคตรดีอ่ะ กับอีกตัวหนึ่งครับรุ่นคล้ายๆเนี่ยห้าร้อยกว่าบาทคุณไปซื้องั้นเหล็กจะดีกว่าแต่ว่าอันนี้เอาไว้แบบเฉพาะการให้แต่สีสวยนะครับแล้วที่จับก็โอเคใช้ได้ใช้ได้ นะเป็นแบบไม่ลื่นไม่ลื่นก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ย กลับไปตัวนี้ไม่ดีอย่างหนึ่งนะเห็นไหมครับว่าความจริงอ่ะมันต้องแบบ เนี่ย ดังนั้นพี่บอกเลยครับว่าอันนี้เอาไว้ขู่เฉยๆก็ฟาดแบบแรงๆนะเพราะความจริงอ่ะถ้าเกิดเป็นดิ้วที่ดีนะครับเนี่ยมันจะแบบไม่กดง่ายขนาดนี้ มันก็แบบมีความแบบเขาเรียกไม่ค่อยคงทนเท่าไหร่อ่ะแต่ถามว่า ได้หรือเปล่าก็พอได้นะก็พอได้ก็ถือว่ายังพอได้อยู่ คือประมาณว่าได้ใช้ครั้งเดียวครับก็พุ่งตรงไม่อยากได้ใช้อะแต่ว่าพกป้องกันตัวนะครับโอเคครับเราก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะ แต่สีสวยชอบสีสวยกับไอ้เนี่ยที่จับเนี่ย คือถ้าเกิดเทียบราคาร้อยกว่าบาทก็คุ้มอะคุ้ม แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม